อร่อยค่ะ สตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่ที่กรีกนะคะ ลูกใหญ่ๆนะบางลูกก็จะออกหวานบางลูกก็ยังจะอมเปรี้ยวอยู่นะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพบกับออมคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ออมพาทุกๆคนมาชิมสตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่ ที่กรีซนะคะที่กรีซนะคะ ลูกงามงามลูกโตโต ลูกใหญ่ลูกน้อยผสมปนเปกันไปนั่นแหละค่ะเนาะ มื้อนี้ออมก็บ่ได้ เตรียมโต๊ะเตรียมหยังเพื่อที่จะมาทำคลิปนะคิดได้ก็เอามาเลยนะคะเลย จุกละหุกนิดนึงเนาะก็มาค่ะ มาเริ่มชิมกันเลยจ้าเอาลูกไหนเนาะนี่เนาะ นี่ ชิมดูก่อนว่าเปรี้ยวไหมถ้าเปรี้ยวเราก็จะจิ้มมีน้ำจิ้มด้วยเออบ่แม่น้ำจิ้มอ่ะพริกเกลืออ่ะพริกเกลือ อืม ก็ถ้าใครชอบ รสชาติ อมเปรี้ยวอมหวานอันนี้ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าใครชอบ อ่าหวานเลย มันก็จะมีเปรี้ยวนิดนึงนะคะเดี๋ยวลองจิ้มดู ลองจิ้มพริกเกลือดูนะคะ อืม ก็อร่อยไปอีกแบบนะทั้งจิ้มแล้วก็ไม่จิ้ม อืม อืม ปวดแขนในนอกบ้านเนี่ย อืม อันนี้ก็จะลูกเล็กลงมานะคะ อืม อืมอันนี้ออกเปรี้ยวนิดนึงขอจิ้ม จิ้มพริกเกลือ ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะเนาะอ้อมๆกับพาทุกคนมาชิมสตรอเบอรี่นะคะกะมีรสชาติ บางลูกก็ออกไปทางหวาน บางลูกก็ยังมีรสชาติออกไปทางเปรี้ยวอยู่นะคะ แต่ไม่เปรี้ยวมากเนาะ นี่นะคะก็เป็นสตรอเบอรี่ในช่วง ฤดูเดือน มีนานะคะ มีนาเมษานะคะก็ช่วงนี้ยังมีไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะเยอะนะคะก็ราคาก็จะถูกลงนะคะสตรอเบอรี่ สวยๆงามๆ ก็ขอขอบคุณนะคะขอขอขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุกไลค์นะคะที่มอบให้อ้อมๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะพบเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆว่ามีอะไรมาฝากทุกคนนะคะก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า กับ อ้อมๆนะคะ